เฮ้ย
เฮ้ยเอามาเป็นญี่ปุ่นเชียวพี่เอ้าเสื้อคู่เราหายไปไหนอะ
ร้อนจะใส่แล้วใส่
ร้อน เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรนะ
เมื่อกี้เห็นมีคนแบบว่าขึ้นไปยืนตรงนี้
โธ่ ขึ้นนี่ไงไม่ตอนแรกนึกว่ามันเป็นก้อนหิน
โอ้โหกล้าได้ไงครับผม
ตอนแรกนึกว่าเป็นก้อนหินไงพอขึ้นไปปุ๊บเอายึกยักยึกยักยึกยักนิดนึง
อ่าแล้ว อึ๊บ อ่าไม่เอาดีกว่านึกว่าเหยียบแอมสายร็อก
ไม่เอาไม่เอา เออ
เออวันนี้เรามาคู่กันทั้งทีนะฮะนี่เราไม่ได้ขึ้นเวทีคู่มาถึงปีไหมพี่ถึงเนาะ
นิดนึง ครับ ปีกว่าแล้วครับใช่ไหม
กว่าแล้วล่ะฮะใช่ไหมครับ
ประมาณปีปีปีนิดๆใช่ไหม
อันนั้นนี่เต้กั้งอะไรพี่เต้กั้ง
เต้กั้งยังอยู่
อ่า ขอเสียงกับเต้กั้งได้ไหมฮะ
ใช่ได้ ขอบคุณครับ
สุดยอดนะครับวันนี้นะฮะมาทั้งทีนะแล้วเรารู้สึกแบบว่าพอมาตรงเนี้ยแล้วรู้สึกแพ้อะไรไหมพี่แพ้แบบ
ส่วน ครับ แพ้แพ้อากาศตอนนี้ร้อนมาก
แพ้อะไรไหม ไม่เข้ามุกเลยแพ้อะไรพี่แพ้อะไรอีกมีแพ้อะไรอีก
แพ้แพ้ทางแพ้ทางอ๋อ
แพ้ทาง อืม อยากฟังไหมอยากฟังไหม
อยากฟังขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับ
ไปฟังกันเลยมา
มา ร้องได้ช่วยกันเด้อ เฮ้
เออเซ็กซี่เหลือเกิน
จะถอดก็ถอด
ขออีกเพลงหนึ่งอยากหล่อ
เฮ้
มาขอดูมือหน่อยยกมือขึ้นมา
ยกมือขึ้นมา
ขอบคุณครับ
ร้องไปพร้อมๆกันนะครับ ทำให้เธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำให้เธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำให้เธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า อยู่แล้วเหมือนจะมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อนทุกคน
ว่ายังไง
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพลอไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้ โอ้
น่ารักมากเลย
คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเสียใจ
จัด เก็บอาการเอาไว้แม้ใจจะสั่นระรัว อยากจะบอกกับฟ้าให้หยุดมาวัดสักตัวก็ไม่กล้าเอ่ยออกไป ว่าเมื่อเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อนมาฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอนอยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใฉันกำลังละลายโอ้โอ้
Yo yo what's up what's up
ครับ brother มารับกัน
เอาไงกันดีละกับหัวใจ เอาไงกันดีละกับความรัก เธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงๆใจมันตะโกนว่า
ชอบเธอ
พอเจอจริงๆได้แต่ยืนงง
ใจมันจึงบอกตรงรักเธอดังดังมากฉัน
แพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย เอาไงกันดีละกับหัวใจ เอาไงกันดีละกับความรัก เธอทำให้ใจมันต้องกินหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงๆใจมันตะโกนว่า พอเจอจริงๆได้รัก ให้ทำยังไงใจมันถึงต้องหลงรักเธอจนหมดใจ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เมื่อกี้
ครับผม
เมื่อกี้แอบได้ยินมา
ว่าอย่างไร
ใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอ พอเจอจริงๆได้แต่ชอบเธออะไรอะไร มันตะโกนซ้ำอย่างเงี้ย
เขาหมายถึงว่าเขาไม่ยืนตรงไงจริงๆก็อยากจะบอกว่าชอบเธอใช่ไหมแต่ในเนี้ยเจอจริงๆแล้วอยากพูดว่าอะไรครับ
อ๋อ อ๋อ
ขอดังๆหนึ่งสองสาม
เออ
กลับบ้านดีกว่า ขออีกรอบดังๆฮะ
ใจใจบอกว่าชอบเธอ
แต่
ตามองเนี่ย
ไม่ทุกคนน่ารักมากเต้เรามาพูดถึงงานวันนี้กันดีกว่า
อ่า ครับผม
ยังไงครับ
วันนี้ก็เห็นสติกเกอร์อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะ เห็นสติกเกอร์ที่ติดอยู่หน้าอกเราสองคนไหมครับ
ว่าอย่างไร
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยสติกเกอร์เนี่ยมันเป็นเหมือนกับอ่าตัวแทนของคนที่มีใจบุญ
ครับผม
มีกำลังพอเหมือนกัน
นี่เดี๋ยวผมจะอ่านให้
นี่อ่านว่า
With my English accent.
Yes. You know, you know, you know.
You know, it's gonna be I am MAYDAY citizen. ดูปากน้องกั้งนะครับ ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออหมายถึงว่าดูปากนะดูปากดีๆนะ
ดูปากน้องกั้งนะฮะ
เฮ้ย เล่นไปได้ไงเนี่ยคิดไม่ออกเลยนะ
เอาจริงเอาจริงมา
จริงต้องบอกครับว่า MAYDAY Citizen จริงๆแล้วอย่างที่พี่เต้บอกไปคนที่มีใจบุญอย่างเรานะฮะ
ฮะ ถูกต้อง
ก็คือว่าเราจะลงทะเบียนข้างหลังได้นะครับจริงๆทุกคนจะไปปลูกป่าด้วยกัน
ได้ ถ้าเกิดว่าหาไม่เจอครับหันไปข้างหลังฮะจะเจอกลุ่มคนที่ใส่เสื้อหม้อห้อมอยู่
อ๋อ
อ่าเสื้อหม้อห้อมภาษาเหนือเรียกว่าเสื้อหม้อห้อม you know you know
ขอเสียงตบมือดังๆได้ไหมฮะ
ปรบมือดังๆให้กับชาวชาวแก๊งหน่อยครับผม
เปิดใหญ่ ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับนะฮะเราก็สามารถไปสมัครหรือลงชื่อได้เลยนะครับ
ใช่สำหรับคนที่อยากไปด้วยตัวเอง
ถูกต้องคนที่ไปไม่ได้ครับกั้ง
ทำยังไงดีครับ
ก็สามารถที่จะซื้อของในงานครับอ่าซื้อของในงานแล้วรายได้ทั้งหมดนะครับ
ครับ
ย้ำว่าทั้งหมดนะฮะเราจะเอาไปทำกิจกรรมนี้ทั้งหมดทำบุญทั้งหมดครับผม
ครับ คือเราจะไม่หักรายได้เลยทั้งสิ้นเราจะให้ทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นใครที่มาทำบุญวันนี้นะฮะ
ถูกต้อง ครับ
ยินดีด้วยครับ คุณได้ทำบุญร่วมกับกั้งเต้ครับ
และได้ทำบุญร่วมกับเต้กั้งครับผมเออ
ถูกต้อง ขอโทษขอโทษพี่
<laughs> มันไม่ต่างกันไง
ครับนึกไม่ทันนึกไม่ทันครับก็คือถ้าใครอยากบริจาคเงินก็ได้นะครับผมก็เชิญข้างหลังเลยนะฮะ
เอ อ ครับ ครับนะตรงนั้นนะเสื้อมอฮอมนะครับ
เอาล่ะพี่เต้ มอห้อง นะฮะ
you know มอฮอม t-shirt
โอ้
มอฮอม มอฮอม t-shirt <laughs> พอพออายเขา
ผมว่าเอือมฮะ มันถึงเวลาแล้วพี่เต้
ครับใครอยากจะสนุกครับผมขอเสียงดังๆขึ้นมาหน่อยฮะ น้องกั้งจะถอดเสื้อว่ะ
อะไรนะพี่เต้จะถอดกางเกงเหรอ
จะบ้าเหรอ
อ่า
โธ่เอ้ยถอดเสื้อพอเอาสติกเกอร์มา
เสื้อนี้ ดึงมาเลยครับ
อ่าดึงดึงให้อ่าถอดเสื้อถอดเสื้อ
กล้ามก็ไม่ได้เล่นแขนกุดอีกต่างหาก
น้องกั้งโชว์กล้ามด้วยอ่ะ เอาแปะขอเป็นตัวแทนทุกคนแปะตรงหน้าอกด้านซ้ายน้องกั้งนะจ๊ะ
อกซ้ายมีไว้ให้แตะ โอ้
โอ้
เยอะ
ย
นะครับผมเอาละฮะไม่ใช่เพราะว่าต้องบอกว่าเพลงต่อไปเนี่ยเป็นเพลงสุดๆเป็นเพลงสุดจริงๆนะฮะอยากให้ทุกคนสุดอะไร
ครับ ฮะ สุด สุดติ่งไง
สุดจริงต้องบอกว่าเพลงนี้สุดยอดมากอยากให้ทุกคนได้เต้นร่วมกันวันนี้จะเป็นวันที่แบบว่าร้อนก็จริงแต่ถ้าสมมติดูเหงื่ออย่างกั้งอย่างเงี้ยเนี่ยเราจะผอมเราจะดูดีหุ่นดีแบบนี้นี่เพราะฉะนั้นนะฮะวันนี้นะฮะ
ครับ
MAYDAY ถึงจะร้อนขนาดไหนนะครับอยากให้ทุกคนเต้นไปด้วยกันกับเพลงนี้ครับขอใจเธอแลกเบอร์โทร
อ่ะสุดเสียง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 
ดีดกีตาร์ซะหน่อย อ่าอ่า ต้องสนุกไปด้วยกันนะไม่งั้นพวกเราจะไม่มันนะฮะ
ตรงนี้ยืนได้ไหมเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ยืนเลยว่า อ่า
สาเหตุทั้งหมดเป็นเพราะกั้งยืนอยู่ข้างบนนะครับ
ผมลองดูแล้วครับไม่มีสายนะฮะ
ฮะ
ผมว่านะฮะเมื่อกี้นะ
เรามาวอร์มอุ่นเครื่องไงอุ่นเครื่องเมื่อกี้เราอุ่นเครื่อง
เสียงคงดังไม่พอ
อุ่นเครื่องอุ่นเครื่อง
เออแล้ว คุณเครื่องทำไงพี่เต้
อุ่นเครื่องเมื่อกี้
ฝากแป๊บหนึ่ง
โอ้ สายเปย์สายเปย์สายเปย์
ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยมาก ยังจะวิ่งอีก
เออเรามาอุ่นเครื่องไงเมื่อกี้เมื่อกี้ยังกรี๊ดไม่ดังพอ
ยังไงฮะ ไม่ดังพอ
ถูกต้อง
มีสองอย่างครับกรี๊ดไม่ดังพอหรือว่ายังไม่บริจาคเงิน <laughs> ล้อเล่น
นะ
นี่วันนี้สนุกมากนะครับ
เออ
ไอพอเราจะพูดเนี่ยก็มาแต่เราเล่นกันเถอะมา
มาละ ไปเลยครับผม
ขอนั่งเลย
อ่ะเอาอีกแล้ว
โพสแรง ว้า ว้า มา ขอแรงๆพี่เต้ห้าหกเจ็ดแปดไป โอ้โหขาก็ออกมา One two three แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะหลีกมากไปก็มันไม่ดีไม่งาม
ขอหล่อๆขอหล่อ
ก็เลยแกล้งฟอ
ๆโอ้โห
ทำเป็นต้องขอทำเป็นคนดูเฉย
รอไม่ได้รอไม่ได้
มาขอเบอร์โทรเขาสร้างเลย อยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เราขอเสียงเขาดังๆร้องด้วยกันมา เฮ้เฮ้เฮ้ว่าอย่างไร แป๊ะ แต่มือนี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า One two three four ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
ไอเราก็นึกว่าจะมาแบ่ง
หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ เรียกไม่ได้ดูเสียงดังไหม
ใจคงขาดผิวหากเธอโดนซิวเพิ่มอีก
ว่าอย่างไร ไม่รู้ และนี่อย่าแพ้นะต่อไปนะ
อ๋อละดี
มาช่วยคนว่ายังไงบ้าง ว่า เอาแต่มือนี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ทุกคนเลยทุกคนเลย
ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
ยังยัง
หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ ต้องเต้นแล้วแหละพี่
เราจะแข่งกัน
ไปปะ โอ้โห โอ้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 
กลัวเลยครับผม
ปวด หน้าเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าข้อสุดท้ายแล้วแบบนั้นเลยมาฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
รับฝาก
หัวใจพี่เต้ครับมีคนอยากลงนะ
ทะเบียนฝากไว้
ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
อันนี้หมอลำหมอลำบ้านไหนเนี่ย
กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โห ท่อนสุดท้ายนี่ขอแรงๆ
อ่ะอ่ะ
ห้าหกเจ็ดแรงๆไป
เบอร์อื่นจะได้ยินเสียงรอสาย
แบบแบบแบบว่าให้
โอ้โห
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
มาพร้อมกัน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 
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจหัวใจโอ้ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้
มาพร้อมกันขอแรงที่สุดแรงที่สุด
ลงไปนั่งแล้ว มา
เฮ้ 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 เฮ้
มา
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ขอบคุณฮะ ขอบคุณครับผม
ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ ให้กับน้องกั้งวรกรนะคะ แล้วก็น้องเต้
ขอบคุณครับ
สนุกมากจริงๆนะคะต้องบอกว่าไม่แปลกใจว่าทำไมแฟนคลับมารอตั้งแต่ห้างเปิดนะคะ
โอ้จริงนะฮะ
อย่าง
มาหาข้าวกินหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่
แม่ก็ไปตัดบทเขา
นะคะแอบถามดีกว่าว่าเห็นแรงดีแบบนี้เนี่ยรับงานบ่อยๆแค่ไหนมีอะไรให้น้องๆแฟนคลับนอกจากตามบนเวทีนี้แล้วเนี่ยไปตามที่ไหนได้อีกบ้างคะ
ติดหน้าผลงานใช่ไหมครับ ผลงานนะฮะ
ไปตามงานไปตามงาน
ไปตาม
ตามงานตามงานตามงาน
คือจริงๆตามงานอีเวนต์พวกเราจะมีอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ถ้าสมมติแบบว่าผลงานอย่างเงี้ยอย่างตอนแรกเราก็เล่นทอฝันกับมาวินไปด้วยกัน
ถูกต้อง
ใช่ครับ
เขาเป็นทอฝัน
เอาแม่จะเป็นนางเอกเลยครับผมทอฝันกับมาวินด้วยกันนะ ตอนนี้ผลงานที่มีอยู่นะครับผมก็อ่ารอรุ่นพี่นะครับซีรีส์จะมีภาคสองนะครับผม
โอ้โหนี่แค่รอนะ
นี่ยังไม่ on air นะฮะ
แค่รอนะคะ
แล้วก็ใกล้ๆนี้ You Prince ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บคอไหมลูก โอ้โห
ใช้ใช้ใช้ยาฉีดคอเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อใช่
อ่าแล้วสมมติอยากตามงานของเต้อย่างนี้ไปไงครับ
ครับผมอยากตามงานของเต้ก็
เดี๋ยวพี่ไม่หล่อเดี๋ยวพี่ไม่หล่อ
โอ้ยใจละทวยเลย นะครับผมก็สามารถตามได้ตาม ไอ จี ครับ แล้วก็ตามคิวที่แฟนเพจอัปเดตครับผม
อ่าครับ
แล้วก็เร็วๆนี้ฮะก็จะมีอ่าตอนนี้กำลังทำเพลงอยู่ครับ กับวงดนตรีวงใหม่ของผมครับ ใครใครตาม ไอ จี บ้างฮะ
เอาตบมือครับ
ตบมือตบมือ ชื่อวงว่า Flashback นะครับผม Flashback น้องกั้งก็ได้เสื้อไปแล้วใช่ไหม
ได้แล้วครับ
ได้เสื้อไปแล้วนะครับ วง Flashback ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ผมก็สามารถตามได้ ไอ จี Flashback underscore Thai นะครับผมมันมี
ครับผม
flashback หลายอย่างไงต้อง underscore ไทยไว้ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวไปเจอ
นะครับผม
อ๋อ
The Flash วิ่งอีกไม่ใช่
ใช่ถูกต้องไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนั้นคนละแฟลชนะครับ
นะครับสามารถตามได้ครับผม
ค่ะตาม
เอาละก็
ครับผม
งานไปแล้วทีนี้เนี่ยอยากให้น้องๆนะคะ
ครับ
ฝากเรื่องของการดูแลรักษาผืนป่า เชื่อว่าแน่นอนผลกระทบเนี่ยมันเกิดขึ้น
ครับผม
ใช่ครับ
ไม่ใช่แค่พวกเราเท่านั้นศิลปินก็โดนด้วย
อ่
ถูก
ใช่ไหมคะทำไงกันดีคะ
า จริงๆแล้วปัญหาโลกร้อนนี่ไม่ใช่เป็นเพราะแค่เรานะฮะแล้วก็ทุกคนบนโลกก็โดนกระทบอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะคือบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราเป็นแค่แบบคนตัวเล็กๆคนนึงเนี่ยจะไปช่วยอะไรได้มากนะฮะแต่จริงๆคุณคิดผิดนะครับจริงช่วยได้เยอะมากถ้าสมมติทุกคนเนี่ยแค่คิดว่าเฮ้ยเราเนี่ยสมมติว่าเราจะทิ้งขยะให้เป็นที่เท่านั้นน่ะ
อ่า
เราคนเดียวก็จริงแต่ถ้าสมมติทุกคนคิดแบบนั้นก็จะไม่มีขยะบนพื้นครับผมแค่นั้นก็เป็นสิ่งง่ายๆที่ช่วยลดโลกร้อนแล้ว
ถูกต้อง ใช่ ครับผม ครับก็อย่างเต้ก็เอาเอาง่ายๆคือ
ครับ
standard จากที่น้องพูดไปนะครับขยะ แค่เรากินหรือว่าเราดื่มน้ำแล้วเราทิ้งตามถังขยะทั่วไป
ครับ ครับผม
โดยแบบไม่ต้องแยกได้ว่ารีไซเคิลหรือไม่รีไซเคิลถ้าแยกได้ก็ดีแต่ถ้าไม่แยกก็ไม่เป็นไรเราแค่ทิ้งให้มันตรงที่แค่นั้นเอง
ครับผม ครับ
อ่าฮะ
ทุกคนคิดเหมือนกันคนละเล็กละน้อย
ฮะ
รับรองว่าสิ่งแวดล้อมดีแน่นอนครับ
ครับแต่ต้องพูดแน่นอนว่างานวันนี้ที่เรามานะฮะ
ถูก
ครับ
ที่เราได้พูดไปแล้วนะฮะมูลนิธิที่สามารถลงไปทำด้วยตัวเองลงไปปลูกป่าด้วยตัวเอง
ต้อง ครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกครับ
ครับผมป่าสักนะฮะ
หม้อห้อมได้เลยครับหม้อห้อมไว้หม้อห้อม
มาห้องข้างหลังที่พี่เต้บอกนะครับสำหรับใครที่มีใจบุญอยากจะบริจาคไป
นั่นแหละนะ
ครับ
ด้วยตัวเองไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับสามารถบริจาคได้ข้างหลังเลยนะครับผม
ถูกต้องครับบริจาคเป็นเงินสดก็ได้นะฮะหรือว่าซื้อของในงานครับรายได้ทั้งหมด
มีคนถือกล่องอยู่
เรา จะเอาไปทำบุญทั้งหมดครับผมแล้วก็มี
ครับ
ครับผม
กล่องด้วยใช่ไหมเมื่อกี้มีกล่อง
ใช่ครับนะฮะ
ใช่แล้วครับนี่
นี่ฮะกล่องกล่องคำว่าร้อนนะครับ
นะ
ร้อนนะฮะ
ร้อนนะฮะ
ด้านหลังนะมีทีมงานถือกล่องรับบริจาคอยู่นะฮะได้
ครับผม
ถือกล่องเดินเข้าไปหานะฮะห้าบาทสิบบาทนะฮะมีห้านะฮะหนึ่งบาทก็ได้นะฮะหนึ่งบาทก็ได้แต่ถ้าเกิดไม่อายก็
ครับผม
นะหนึ่งร้อยนะฮะ
ครับผมครับผม
ไม่ต้องอายไม่ต้องอายนะคะและที่แน่นอนที่สุดวันนี้เนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นส่วนร่วมที่ยิ่งใหญ่
สองร้อยก็ได้ไม่ต้องอายครับทำบุญครับ
ครับ
การมาร้องเพลงเพราะๆให้พวกเรานะคะ แล้วก็มาเรียกได้ว่าปลุกจิตสำนึกของพวกเราทุกคน
ครับ
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่มากๆขอเสียงปรบมือดังๆต้อนขอบคุณนะคะสำหรับน้องกั้งแล้วก็น้องเต้ด้วยค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ฮะ อ๋อมีอย่างหนึ่งฮะพี่อยากถ่ายเซลฟี่คู่กับทุกคน
ค่ะ
อ๋อ
โอ้ ใช่ค่ะ
เราจะนั่งตรงนี้กัน
นั่งนั่งเลยตรงนี้แหละ
อ๋อ
โอเค
นะคะ
นะ
นี่ยิ้มสวย
ข้างหลังเห็นนะครับกล้องพี่เขาใหญ่ไปถึงเซ็นทรัลเวิลด์
โอเค
ต้องชูมงชูมือเลยไหมคะ
ใหญ่ไปฮะ
ชูมือหน่อยข้างหลังเดี๋ยวมองไม่เห็
โอเคโอเคดีกว่าโอเคโอ
น
ไหนฮะแฟน
เคนะ